สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ
ดิฉันอุรัสยาเพชรสดศิลป์
และดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์ค่ะ
เราทั้งสามคนในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านนั้นเข้าสู่การถ่ายทอดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์เชิงสะพานพระรามแปดเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะสำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่แปดแห่งนี้นะคะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่มีขนาดสามเท่าของพระองค์จริงในพระอิริยาบถทรงยืนประดิษฐานบนแท่นที่มีความสูงระดับเดียวกันกับราวสะพานพระรามแปดซึ่งมีความยิ่งใหญ่สง่างามสมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดแห่งราชวงศ์จักรีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในวันนี้ก็ยังถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อชื่นชมพระบารมี และแสดงความจงรักภักดีตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ก็พร้อมที่จะถ่ายทอดภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้ ไปสู่ท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นที่โรงพยาบาลศิริราชครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากบริเวณโรงพยาบาลศิริราชเพื่อมายังบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่บริเวณเชิงสะพานพระรามแปดนี่นะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมคงจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทุกครั้งที่มีการเสด็จพระราชดำเนินนั้นจะมีประสบนิกรชาวไทยหลั่งไหลกันมา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเพียงบางส่วนที่เราถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ต่างๆทั้งหลายแหล่ ล้วนแล้วแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงบำเพ็ญเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งในวันนี้ตลอดสองข้างทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยประสบนิกรมากมายจากทั่วทุกสารทิศครับ มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอยู่ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะถ่ายทอดให้ ท่านผู้ชมได้ร่วมกันชื่นชมพระบารมีและเท่ากับเป็นการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยอีกด้วยนะครับ นี่ขณะนี้ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมา มากมายทีเดียวนะครับ มีทั้งฝนมีทั้งพายุและก่อนหน้านี้สักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเข้าการถ่ายทอดสดแต่พสกนิกรชาวไทยนั้นไม่ได้ก้าวถอยหนีไปไหนเลยครับ ทุกคนนั้นต่างรอชื่นชมพระบารมี รอเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยความจงรักภักดีครับ แต่ละคนนะครับพี่น้องชาวไทยไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดศาสนาใดนะครับ เราก็จะเห็นนะครับมีเมื่อสักครู่จะเห็นได้ว่ามีการ เชิญ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วยนะครับ บางคนนั้นก็ชูไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของตนเองสมกับที่พระองค์ทรงปกครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรมเพื่อให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขมาตราบจนทุกวันนี้ครับ
ในวันนี้นะคะพสกนิกรทั่วหล้านั้นต่างรู้สึกปลื้มปิติค่ะเมื่อทราบข่าวมหามงคลว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ภายในสวนหลวงพระรามแปดบริเวณเชิงสะพานพระรามแปดในวันนี้นะคะ สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์ แห่งนี้นะคะกรุงเทพมหานครได้สร้างขึ้นร่วมกับกรมศิลปากรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งถอดแบบมาจากต้นแบบโลหะซึ่งปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ที่หอประติมากรรมต้นแบบกรมศิลปากรได้ขยายขนาดสามเท่าของพระองค์จริงสูงประมาณ ห้าจุดสี่ เมตรพระอิริยาบถทรงยืนหันพระพักตร์ไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีการสร้างขึ้นมา ประดิษฐานบนแท่นที่มีความสูงระดับเดียวกันกับราวสะพานพระรามแปด ซึ่งถือเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะของสะพานพระรามแปด ใช้เวลาทั้งสิ้น สิบแปด เดือน และกรุงเทพมหานครได้จัดทำภูมิทัศน์ให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชนที่มาแสดงความเคารพ และให้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจบนพื้นที่กว่า สามสิบห้า ไร่ค่ะ โดยได้ดำเนินการก่อสร้างสวนแห่งนี้ พร้อมกับการก่อสร้างสะพานพระรามแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และก็ได้เปิดให้บริการประชาชนในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่ได้สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวกรุงเทพ คือการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานชื่อสวนแห่งนี้ว่าสวนหลวงพระรามแปด ซึ่งตั้งแต่เปิดใช้งานนั้นก็ยังไม่ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ทั้งนี้ค่ะภายในสวนหลวงพระรามแปดนั้นได้มีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน เก้า อย่างค่ะ คือพิพิธภัณฑ์สะพานพระรามแปด ศาลาพักผ่อนแปดเหลี่ยม ศาลานั่งเล่นริมน้ำ เวทีกลางแจ้ง ศาลาท่าเรือ ห้องน้ำสาธารณะ สะพานพระรามแปด อาคารพระบรมราชานุสาวรีย์ และที่สำคัญที่สุดนั้นคือพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ค่ะ ดังนั้นนะคะในการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ ก็จะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และสวนหลวงพระรามแปดอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็เป็นอีกครั้งนะคะที่เหล่าพสกนิกรจะได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีในหลวง ซึ่งประชาชนนั้นก็สามารถที่จะรับเสด็จและก็ถวายความจงรักภักดีตลอดเส้นทาง ตั้งแต่โรงพยาบาลศิริราชไปจนถึงเชิงสะพานพระรามแปดด้วยกันค่ะ
ท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณพระบรมราชานุสาวรีย์เชิงสะพานพระรามแปดนะคะซึ่งราชสกุลมหิดลนั้นได้ให้กำเนิดพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งแก่ปวงชนชาวไทยถึงสองพระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดและพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าซึ่งทั้งสองพระองค์นะคะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการค่ะ
ในขณะนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินออกมาแล้วนะครับเพื่อจะเตรียม เสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับรถยนต์พระที่นั่งต่อไปนะครับ ซึ่งมีพสกนิกร มากมายทีเดียวที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ซึ่งท่านผู้ชมคงจะได้เห็นจากภาพเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ต่างคนที่มาเฝ้านั้น รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและได้กราบพระบาท ของพระเจ้าแผ่นดินเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนั้นเป็นบรรยากาศที่มากมายเกินที่จะพรรณนาได้ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในครั้งนี้ ต่างล้วนแต่มีหน้าตาที่แช่มชื่นนะครับและเกิดปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องทีเดียวนะครับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ได้มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในการจะบันทึกภาพประวัติศาสตร์ต่างๆเหล่านี้แล้วถ่ายทอดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้มีโอกาส ชมกันนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าชีวิตของเราคนไทยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของทั่วทุกมุมโลกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้นมีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ต่อประสบนิกรชาวไทยมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของพวกเรา ตลอดจนรุ่นเราและรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับอยู่อาศัยมาได้อย่างมีความสุขนะครับจนมีคำกล่าวที่ว่า เราคนไทยโชคดีจริงๆนะครับ ที่เกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาอยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารและที่สำคัญที่สุดพวกเรานั้นมีสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงดูแลแล้วก็รัก พวกเราประสงค์นิกรชาวไทยประดุจลูกทีเดียวครับ หลังจากที่ทั้งสามพระองค์เสด็จลง จากโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะครับ กำลังเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งมายังบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เป็นลำดับต่อไปครับ
ในวันนี้จะเห็นได้ว่านะคะประสบนิกรต่างเดินทางมาจับจองพื้นที่นะคะเพื่อรอรับเสด็จพระราชดำเนินซึ่งก็ส่งผลให้บริเวณโรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้นะคะแน่นขนาดโดยทุกคนนะคะก็ถือธงสัญลักษณ์และก็ธงชาติพร้อมโบกสะบัดแล้วก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญเป็นระยะระยะทีเดียวค่ะเชื่อว่าประชาชนทุกคนนะคะต่างดีใจแล้วก็มีความสุขที่เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรและในวันนี้ก็ถือเป็นวันแห่งความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นนะคะที่เราทุกคนได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีของพระองค์ค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนั้นนะคะพระองค์ทรงอุทิศกำลังพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและก็ประชาชนมากว่า หกสิบ ปีแห่งการครองราชย์ซึ่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและในโลกซึ่งก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
อย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าไม่ว่าฝนจะตกพายุจะมาอย่างไรพวกเราชาวไทยไม่เคยถอยนะครับ พวกเราชาวไทยนั้นมีความจงรักภักดี ความจงรักภักดีของเรานั้นไม่ได้ตกหายไปไหนนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกมาแรงเพียงใด แต่ด้วยเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้น ในตอนนี้ฝนก็ได้ซาลงจนเกือบจะหยุดอยู่แล้วนะครับ และเชื่อว่าบางพื้นที่นั้นฝนก็หยุดตกไปแล้วด้วยครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกมาจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับ